สวัสดีครับพบกับช่องมอสโซล่าพาเที่ยวนะครับกับ อี พี นี้นะครับ คือเมื่อเช้าเอ่อผมอยากจะมาพูดเนาะเหตุการณ์เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าขับรถไปทำงานนี่แหละ แล้วไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ แล้ว แล้วไปเจอเอ่อ ผมขออนุญาตเรียกมนุษย์ป้าแล้วกันนะครับ ขับรถตั้งแพงนะ นะครับ แต่ เอ่อความคิดความ อะไรไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับ คือเหตุการณ์เป็นที่ว่าเขาเข้าไปเติมน้ำมัน นะครับผมแล้ว เอ่ออาจจะเติม เติมในปริมาณเอ่อ หลักร้อยร้อยสองร้อยประมาณนี้นะครับ อ่าซึ่งทุกวันนี้ราคาน้ำมันมันก็ตกลิตรละที่สามสิบเจ็ดบาท สี่สิบสตางค์ประมาณนี้เนาะโดยเฉลี่ยที่เชียงรายนะครับ สามสิบเจ็ดบาท อ่าน้ำมันเก้าห้า แล้วมาโวยพนักงานว่าเติมไปแล้วเกน้ำมันไม่ขึ้นนะครับเข็มเข็มไอเซนเซอร์วัดน้ำมันน่ะ ไม่ขึ้นนะครับ นะครับซึ่งซึ่งผมนี่แบบ แล้วจอดเถียงกับกับพนักงานนะครับผม อ่าผมก็แบบ อะไรวะอะไรคือผมมองวนเลยนะครับ คือคือต้องต้อง ต้องขอพูดอย่างนี้ว่ารถยนต์นะครับรถเก๋งอ่ะถังน้ำมันมัน ยี่สิบลิตรขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่แต่ละรุ่นขนาดเอา Versys สามร้อยเนี่ย คาวาซากิ Versys เอ็กซ์ สามร้อยเนี่ย ถังน้ำมันตั้งสิบเจ็ดลิตรนะครับขนาดมอไซค์บิ๊กไบค์อ่ะ เอ่อไม่ใช่บิ๊กไบค์หรอกเอ่อ touring อืมถังน้ำมัน ตั้งสิบเจ็ดลิตรนะครับเจ้าน้ำเงินฝันหวานผมเนี่ย อาร์ สิบห้า เนี่ยถังน้ำมันก็สิบเอ็ดลิตรแล้วนะครับ อืม ก็เติมเติมแค่นั้นน่ะร้อยสองร้อยมันจะไปขึ้น เป็นขีดเป็นสองขีดมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม มันก็แล้วแต่ว่า ปริมาณในถังน้ำมันในถังเรามันมากน้อยแค่ไหนนะครับ อืม และอีกอย่างคือ คุณน่ะอยู่ในรถไงแล้วคุณเวลาพนักงานเติมน้ำมันน่ะคุณสตาร์ทรถนั่งอยู่ในรถแอร์เย็นๆไง คุณไม่ลงมาดูนะครับ ให้ลงมาดูนะแนะนำนะครับว่าเออถ้าทุกครั้งที่เติมน้ำมันน่ะ ก็คือดับรถนะครับการดับรถเนี่ยมันมีข้อดีอยู่ หลายอย่างนะ ไอ้หลักๆก็ กันเครื่องพังกรณีที่พนักงานเขาเติมน้ำมันผิดนะครับผมอันอันเนี้ย อันนี้ที่ผมเจอบ่อยสุดนะเพราะว่าในฐานะที่ผมเคยเป็น ผู้จัดการปั๊มน้ำมันมาก่อนนะครับอืม ลักษณะนั้นอ่ะอันนี้ผมจะเจอบ่อยเลยคือเติมน้ำมันผิด นะครับผม สอง เอ่อกันระเบิดนะครับผมก็เครื่องยนต์มันก็สันดาปอะเนาะ อายน้ำมงน้ำมันบางทีสายฟงสายไฟไม่ดีอะไรเงี้ยอืมมันก็ มีสิทธิ์ระเบิดได้อันอันนี้นี่คือ พื้นฐานเลยนะครับสองสองอย่างเนี่ย นะครับเป็นกฎของปั๊มเลยนะนะครับ อ่าและอีกอย่างคือการที่คุณดับเครื่องแล้วคุณลงมาดูกับพนักงานเนี่ยก็จะเป็นการเช็คไปด้วยว่า เอ่อพนักงานเขาเติมน้ำมัน ตรงกับที่เรา บอกเขาไหมสมมุติเราเติมพันหนึ่งอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องลงมาดูว่าเขากด พันหนึ่งจริงไหมอะไรเงี้ยอย่างนี้อ่าแล้วก็แบบ ก็จะเป็นการเช็คไปด้วยว่าเออพนักงานเขาเติมให้เราจริงเปล่านะครับ เพราะยังไงซะเราก็ต้องมาจ่ายเงินเขาอยู่ดีเนาะ นะครับผมอันอันนี้ก็ก็ฝากไว้นะครับผม อ่า เพราะนั้นเนี่ยมันมันก็เห็นใจพนักงานนะนะเห็นใจพนักงานหน้าร้านนะครับ อืมไอเขาเติมน้ำมันนะครับเงินเดือนเงินเดือนพนักงานหน้าร้านไม่ได้สูงนะครับแล้วแล้วเขาต้องมารับผิดชอบ เอ่ออะไรค่าน้ำมันอะไรให้คุณซึ่งมันมันไม่ใช่ความผิดเขาอะนะครับ อืมอันอันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ต้องเห็นใจพนักงานหน้าร้านด้วยนะครับจาก จากเอ่ออดีตผู้ช่วยผู้จัดการปั๊มน้ำมันนะครับอืม ประมาณนั้นเนาะ ก็อยากจะฝากไว้นะครับอย่าง อาร์ สิบห้า ผมเนี่ย เติมห้าสิบบาท เกมันยังไม่ขึ้นนะครับห้าสิบบาทนี่ลิตรหนึ่งนะลิตรกว่าๆนะครับยังเข็มน้ำมันยังไม่ขึ้นเลยนะครับ อืมเพราะฉะนั้นไม่แปลกว่ารถยนต์ถังน้ำมัน สามสิบสี่สิบ ลิตรอะ เติมแค่ร้อยสองร้อยมันจะขึ้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมคุณต้องรู้ รถคุณด้วยไม่ใช่แบบว่า คุณเติมเสร็จปุ๊บมัน อะไรอะเติมเสร็จปุ๊บพอดูเข็มเข็มมันไม่ขึ้นแล้วคุณจะมาโวยนะครับคือ คืออ่ะถ้าถ้าคุณดับรถใช่ไหมดับรถแล้วคุณมามาเปิดไอ้สตาร์ทรถอะยังไงมันก็ขึ้นนะครับผมแต่ว่ากรณีที่เราเติมน้ำมันแล้ว เออ เข็มอ่าเราสตาร์ทรถอยู่แล้วเราเติมน้ำมันใช่ไหมนะครับมันเข็มมันจะอีกสักพักหนึ่งนะครับอีกสักพักหนึ่งมันถึงจะค่อยๆขึ้นนะอืมเซ็นเซอร์มันถึงจะจับได้แต่ถ้าเป็น เราปิดสวิตช์กุญแจอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นการ reset ตัวเซ็นเซอร์ไปในตัวนะครับทำให้ อ่าพอเวลาเราเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นทันทีนะครับ อืมประมาณนั้นนะครับ ขับรถได้กับขับรถเป็นต่างกันนะครับผม เมื่อเช้านะครับเจอกับมนุษย์ป้าด้วยนะครับพนักงานยังมาแซวผมอยู่เลยนะครับว่า เอ้ยพี่เข็มพี่ขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออก็ฮ่าๆกันไปนะ นะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะ นะครับ ดับรถเติมน้ำมันให้ ถ้าเป็นไปได้คือดับรถซะนะครับแล้วก็ลงมาดู ที่หน้าลานกับ พนักงานนะครับจะดีที่สุดเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ